เรามากันที่โพลพี่ซี่กันหน่อยนะครับคุณผู้ชมนะครับโพลพี่ซี่ครับคุณผู้ชมถามว่าถ้าไม่ได้เรือดำน้ำคุณอยากได้อะไรจากจีนมาแทนครับ
เฮ้ยตรงประเด็นมาก
ตรงประเด็นครับ
ตรงประเด็นมาก
ช้อยที่1ครับ
คือ
กำแพงเมืองจีนครับ แต่มันมีเหตุผลมันมีเหตุผล
ทำไมวะ
ก็เพื่อเอาไว้ป้องกันประเทศแทนไง
ทางน้ำเด้อ
2ครับบัวหิมะสัก 80,000 ตันครับ
เผื่อผู้พอง
เผื่อโดนไฟลวก
ไฟลวก
เดี๋ยวก่อนนะฮะนี่ช้อยบอกว่าเอาไว้บำรุงสุขภาพผมว่าจริงๆแล้วเอามาทาแบบแผลที่แบบแถไหมฮะ
สีข้างเหรอสีข้างนะ
ทาสีข้าง
สีข้างนะฮะแต่คุณต้องทาเสร็จแล้วคุณต้องใส่เสื้อหนามากเลยนะเพราะคุณทาเยอะมากก็มีซึมเสื้อเอาจริงๆมีข้อ3ไหม
ทำไมฮะ ข้อ3ครับจีนเทาครับ
เอามาทำไมวะ
เอามาหมุนพายุเศรษฐกิจครับ
และภาพที่กูเห็นจีนเทาเดินบล็อกเชนเข้ามาเลยโอ้ บล็อกเชน ความน่ากลัวคืออะไรรู้ไหม
คือ
กูกลัวแม่งเขียนเงื่อนไขเองอะ
หรือช้อยสุดท้ายกองทัพไหมแต่เป็นกองทัพบล็อกเกอร์ influ ครับ
กองเหรอ
มาช่วยไลฟ์ขายของ
สาย influ เหรอเฮ้ยน่าสนใจว่ะ
เคยเห็นเปล่าที่เขาแบบนั่งอยู่แบบริมเขาเรียกที่แบบอยู่เต็มเลย
เออ
ที่นั่งกันอยู่เต็มเลยแล้วก็แบบมีไฟวงอ่ะ
เออ เออไฟวงหน้าผ่องหน้าผ่อง
แล้วก็ มีแบบเป็นเก้าอี้แคมป์อ่ะ camping อ่ะ
เออเออ
แล้วก็แบบไลฟ์ขายของกันอ่ะ
เออ
หรือแบบตามตลาดนัดตามอะไรเงี้ยถนนคนเดินที่เชียงใหม่อ่ะเห็นแบบยืนขายกัน
ตามตลาดนัดอ่ะ ยืนขายใหญ่เลยเอาอย่าง
เหรอ
เออ
นั้นแทนไหม
นี่เปลี่ยนดุลการค้าเลยนะ
ใช่
เอาเขามาทำให้เรา
เขาเรียกว่า shift นะ shift เลย
อ๋อ แต่ย้อนกลับไปนิดนึงได้ไหมไอ้จีนเทาเนี่ยมันเข้ามานี่เราเก็บภาษีได้ไหม
คลิกเลย อ่ะสรุปโพลมาแล้วนะครับอันดับ1เลยแล้วกันนะ 41% ครับเอากำแพงเมืองจีนมาป้องกันประเทศอ่ะ
ประเด็นคือกูก็ตอบข้อนี้
ครับผม
ต่อไปอันดับ2
ผมเลือกอันดับ2ครับบัวหิมะสัก 80,000 ตันครับบำรุงสุขภาพครับ
เฮ้ย
20% ครับอันดับ 2 ครับผม
ข้อนี้มัน
อ๋อคุณนี่มาสายสุขภาพเหรอ
สายสุขภาพครับสายสุขภาพผมห่วงแบบมือสีข้างฮะ
ได้เย็นๆด้วยเนาะ อ๋อ
สีข้างจากรอยไหม้ฮะเวลาแถครับผม
ไม่มันไม่ต้องห่วงที่มึงมั่ง
อันดับ3ครับ 19% นี่ห่างกันแค่นิดเดียวนะครับ
ครับผม
จีนเทาครับไม่อยาก import จีนเทามาหน่อยแล้วเนี่ย
ว้ายไม่เคารพกันเลย
เฉียดฉิวนะเฉียดฉิวนะฮะโอ้โหครับผมและสุดท้ายครับโอ้โหได้
ไม่เคารพกันเลย
18% กองทัพบล็อกเกอร์ influ ครับมาช่วยไลฟ์ขายของครับ
ผมมีความรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคะแนนมันอาจจะต่ำไปหน่อยเนื่องจากว่าคนยังไม่รู้จักเยอะ
อาจจะยังไม่ get อาจจะยังไม่ get
ว่าคืออะไรและทำหน้าที่อะไร
ฮะหรือว่าอาจจะแบบจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าคุณผู้ชมรู้จักอันนี้กำแพงเมืองจีนก็ drop อ่ะ
โอ้โห drop เลยอ่ะ